สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ดิฉันไปไล่ๆดูคลิปที่ไอ้ขาหมูดูดของคนนู้นคนนี้มาก็ถือว่าไอ้ขาหมูนี่ก็มีประโยชน์กับดิฉันอย่างหนึ่งคือแทนที่จะต้องไปฟังอะไรยาวๆมันมักจะตัดมา8นาทีในจุดไคลแม็กซ์อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะเป็นเรื่องของใคร
ค่าซองขาวกำลังเดินทางอย่างนี้ล่ะ ถ้าค่าซองขาวกำลังเดินทางอย่าลืมนะ เหมือนที่ยายต่ายมันบอกนะยายต่ายบอกว่าฉันต้องนั่งเฝ้าวัวแล้วตอนนี้ต้องเฝ้าวัว <laughs> ยายต่ายบอกว่าฉันต้องนั่งเฝ้าวัวยายต่ายถึงขั้นกับนั่งเฝ้าวัวเลยค่ะตอนนี้เฝ้าเพราะอะไร เฝ้าเพราะว่าขนาดแพะยังหายแล้วภาษาอะไรกับวัวของฉันยายต่ายบอกว่าภาษาอะไรกับวัวของฉันวันดีคืนดีถ้าเกิดมีคนร้อนเงินเนี่ยขโมยวัวของฉันไปขายนี่ตายเลยนะวัวแพงนะเพราะอะไรเพราะค่าทนายมันแพง ค่าเดินทางมันแพงและถ้าใครบางคนเจอหลายตึ๊บล่ะทุกคน
ค่ะหวยไปออกที่จันสีนะคะ ทั้ง8นาทีมีช่วงท้ายๆที่ดิฉันสนใจโดยเฉพาะเริ่มต้นจาก เรื่องเนี้ยที่จันสีพูดว่าเดี๋ยวนี้นางต่ายถึงขนาดที่ว่ากลัวว่าจะมีคน ที่โดนคดีนู่นคดีนี่ต้องจ่ายค่าทนายแพงจะมาขโมยวัวของตัวเองไปขายเหมือนกับแพะ ที่โดนขโมยไปขายก็เลยต้องนั่งเฝ้าวัวนะคะดิฉันฟังแล้วก็ขำมากจันสีก็บอกว่านี่วัวมันแพงนะคนที่โดนคดีนู้นคดีนี้อะไรเงี้ยมันหลายตึบหลายตึบหลายตึบเนี่ยอาจจะไปขโมยวัวของนางต่ายก็ได้ดิฉันก็เลยนั่งขำว่าจันสีพูดออกมาไม่รู้เลยว่าไอ้นางต่ายมันจะซวยเพราะว่ามุมหักมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ ถ้าสาวิตรีเดือดร้อนเงินแล้วคิดจะไปขโมยวัวนางต่ายเอาไปขายเพราะว่าวัวมีราคาแพงตามที่นางต่ายมานั่งพูดนะคะจริงๆผัวให้มาเลี้ยงวัวแต่ก็ทำคอนเทนต์จนได้ว่าต้องเฝ้าวัวไว้กลัวสาวิตรีจะมาขโมยไปขายเป็นค่าทนาย ถ้าวัวมันแพงแล้วก็เรารู้กันดีว่าควายแพงกว่าวัว เพราะฉะนั้นถ้าสาวิตรีอยากได้ค่าทนายเร็วๆไม่ต้อง ขโมยวัวหลายตัวขโมยอีต่ายตัวเดียวขายได้แพงนะคะเพราะควายแพงกว่าวัวค่ะ ก็ต้องขอบคุณจันสีนะคะที่จัดดอกนี้ให้อีต่ายไปด้วย <laughs> จะไปขโมยทำไมวัวขโมยควายอย่างไอ้ต่ายดีกว่าเนี่ยราคาแพงกว่ากันเยอะเลยเอาไปขายได้นะคะ เดี๋ยวฟังต่อไปค่ะมันมีบางอย่างที่ดิฉันอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นว่าจันสี ทำคอนเทนต์มีความจริงอยู่แค่ไหนโกหกหลอกลวงหรืออย่างไร
อ้าว ตึบขุดบ่อในที่ของคนอื่นอีกตึบหนึ่งนะ ตึบสวนนก ต่างจังหวัดอีกตึบหนึ่งนะ แล้วฉันก็ได้ยินมาว่ามันจะมีอีกตึบหนึ่งมานะอีกตึบหนึ่งนะ อีหลีบอมีหน้าแล้ววันนี้ไลฟ์ช่องใหญ่2รอบไปดูช่องเล็กอีกรอบนึงแล้วบอกว่าฉันไม่สนใจแล้วคือฉันก็ไลฟ์ไปเล่นๆอย่างเฉยๆนะคะใครจะไปดูช่องนั้นก็ไปค่ะเอา FC มันก็รอของแจกอะ <laughs> FC มันก็รอของแจกไลฟ์3รอบค่ะท่านผู้ชมฉันบอกแล้วว่านิ่งไม่ได้คนคนนี้บอกสอนให้จันสีว่าจันสีพี่จันสีต้องนิ่งนะคะพี่จันสีขูดดูเขาขูดหน้าขูดตามาอย่างนี้พี่จันสีต้องนิ่งนะคะนะคะนิ่งเหมือนหนูไงคะ <laughs> หนูนิ่งมากเลยค่ะนะคะวันนี้หนูจัด1 2 3 4คือวินาทีเนี้ย FC ใคร FC มัน นะคะ F อย่าลืมนะ FC ใคร FC มันนะเพราะแต่ละคนตอนนี้รู้อยู่ว่าแต่ละคนมีแผลกันอย่างเยอะมากและแผลตรงนี้เป็นแผลที่เห็นได้ชัดคือแผลที่ต้องใช้เงินถูกไหมคะ
ขุดบ่อในที่คนอื่นถ้าเจ้าของเขายอมก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะคะ คนที่ไปแจ้งความอะไรเป็นเจ้าของที่หรือเปล่าหรือยังไง และไอ้เรื่องขุดบ่อเขาก็ขุดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่มีการลงตรวจพื้นที่ครั้งแรกไม่ใช่เหรอคะ ใช่หรือเปล่า และไอ้เรื่องสวนนกไอ้เรื่องไปเที่ยวชัยนาทเอาให้มันจริงซะก่อนค่ะ นะคะให้เห็นหมายออกให้อะไรซะก่อนค่อยพูดดีไหมคะตึบนั่นตึบนี่ มันก็ไม่ต่างอะไรกันกับที่จันสีว่าทนายสมเกียรติว่าทนายสมเกียรติเล่นคอนเทนต์มันไม่ต่างกันหรอกค่ะแล้วดิฉันก็ได้ยินว่าจะมีตึบนั้นตึบนี้ตึบของตัวเองอะเช็คดูให้ดีๆก่อนแล้วกันค่ะ ใครจะขึ้นกี่ครั้งกี่ครั้ง มันเป็นเรื่องของเขาไหมคะ จันสีขึ้นหลายครั้งจันสี เงียบเฉย แต่พอคนอื่นเขาขึ้นหลายครั้งบ้างจันสีมานั่งพูดมานั่งว่าเขาคือจันสีสามารถจะว่าทุกคนได้ สิ่งที่จันสีว่าทุกคนคือถูกต้องหมด แต่ใครว่าจันสีไม่ได้จันสีมีเหตุมีผลในการกระทำทุกครั้ง ไม่ว่าจะ หลอกกินเงินแขกทั้งที่มีผัวเจ๊กอยู่จันสีก็มีเหตุมีผล ในการทำจันสีเล่า เรื่องอะไรก็ตามทีจันสีจะมีเหตุมีผลหมดแต่คนอื่นไม่มีเหตุมีผล ตรงนี้มันใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูต่อไปค่ะ
แผลที่เห็นได้ชัดที่สุดคือแผลที่จะต้องใช้เงินในการรักษาแผล ถูกไหมเงินในการรักษาแผลนะคะ แล้วสมมติว่าถ้าเจออันไหนคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยที่มันเข้าข้อเป๊ะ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 เลยนี่อีหลีเข้าข้อปุ๊บแพ้ปั๊บโอ้โหท่านผู้ชมคะถ้าเข้าข้อนะจ๊ะเข้าข้อปุ๊บแพ้ปั๊บ
ยังไม่มีอะไรสักอย่างมาตามที่จันสีพูดจันสีมาพูดถึงอุ้ยถ้าเข้าข้อปุ๊บแพ้ปั๊บอีหลี ให้มันมีมาก่อนค่ะแล้วค่อยดูไว้ที่มีมามันเข้าข้อไหมนะคะ อย่ามาอีหลีอีหลีอยู่อย่างนี้ สิ่งที่จันสีพูดอียานจะตายอยู่แล้วไอ้พวกนี้พลังรักไม่เหลือใครแล้วคนนั้นจะหมดคนนี้จะหมดมันเป็นจริงสักอย่างไหมตามที่จันสีพูด
จะไปอุทธรณ์ต่อไม่จะยอมเอาฉันไม่ยอมผิดก็ไปอุทธรณ์ต่อก็จ้างไปอุทธรณ์อีกจ้างไปอุทธรณ์เสร็จเอาฉันไม่ยอมดิฉันขอฎีกาแต่ถ้ามันก็มีนะถ้าเกิดเป็นฎีกาไม่ได้นี่ก็ซิ่งไอ้แก่คาคันเลยนะใช่ไหมคะท่านผู้ชมเงินค่ะมิสเตอร์เอ็มมิสเตอร์เอ็มมิสเตอร์เอ็มดังนั้นบ้านพลังงับก็มีการทำอย่างช้าๆช้าๆเพราะตอนนี้คือนะคะทุกคน ดวงปีนี้คือดวงเงินสะพัดออกไปอยู่ข้างนอกเยอะมาก
เห็นไหมคะสาวิตรีทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมด สาวิตรีพูดตั้งแต่ต้นว่าบ้านที่สกลเนี่ย จะค่อยๆสร้าง มีเงินมีกำไรอะไรเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเติมตรงนั้นเติมตรงนี้จะไม่รีบสร้างทีเดียวเสร็จก็จะต้องทำให้เสร็จภายในเดือน2เดือนไม่ค่ะ พอมีเหลือพอมีอะไรก็ไปเติมตรงนั้นทำผนังทำนู่นทำนี่ค่อยๆสร้างเขาพูดตั้งแต่แรกนะคะ พอเขาค่อยๆสร้างตามที่เขาพูดก็เอามาพูดว่านี่เงินไม่มีอย่างคือทุกอย่างจะต้องเอามานั่งจ้องนั่งพูดนั่งเล่าถ้าเขาสร้างเร็วก็ผิดอีกจะต้องหาว่าเขาต้องหาทางจะฟอกเงินอย่างนู้นอย่างนี้พอเขาค่อยๆสร้างก็กลายเป็น ผิดอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราคงไม่ต้องสนใจอะไรมากแต่ดิฉันมีที่เอามาให้ฟังจริงๆที่อยากให้ฟังจริงๆเป็นเรื่องต่อไปนี้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องแถมพกว่าจันสีเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วไม่เคยเปลี่ยนกับไอ้พวยแต่ก่อนก็ว่าอย่างนี้เหมือนกันแต่วันนี้ที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยน เป้าหมายจากไอ้พวยอีเถิกเป็นสาวิตรีอียาน จันสีแค่เปลี่ยนเป้าหมายเท่านั้นเองแต่วิธีการทำงานอย่างเหมือนเดิม คือเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยนั่งพูดเองเออเองมโนเอง
แล้วตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นโปรเจกต์อะไรคะ โปรเจกต์นี้เคยมีมาแล้ว โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์นะคะร่วมหุ้น เคยพาแม่ผู้ใหญ่ใจดีพ่อผู้ใหญ่ใจดีไปชี้ซื้อที่ไอ้เราจะทำธุรกิจกันเราจะทำบริษัทกันเนี่ยร่วมหุ้นกันไหม ซื้อที่ตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูที่ตรงนี้นะแล้วเราจะทำอะไรเราทำอะไรจ๊ะเราจะทำที่ซื้อน้ำยางแห่งบ้านก๊กกวย คุณพี่สนใจไหมคุณแม่สนใจไหมเราร่วมหุ้นกันเราร่วมหุ้นกันเราร่วมหุ้นกันชั้นเธอแล้วเราก็แบ่งกำไรกันไงคุณพี่ผู้บริหารเนี่ยเราเป็นบริษัทเลยเนี่ยพื้นที่เราเนี่ยหมู่บ้านก๊กกวยเนี่ยเราจะมาอยู่ที่เราหมดเลยตาชงตาช่างนี่ฉันโกงมาแล้วอะฮะฉันไม่เคยกลัวฮะเชื่อฉันเชื่อเดียนเดียนเนี่ยฉันเดียนจะบริหารเองเพราะชอบที่จะให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าบอส
อันนี้จันสีเอาความคิดของตัวเองเอาความขี้โกงของตัวเองไปวัดคนอื่นตาชงตาช่างฉันเคยโกงมาแล้ว มีหลักฐานไหมคะ ชอบที่จะให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าบอส อันนั้นไอ้พวยไหมคะ ไอ้ขาหมูไหมคะ คนที่จันสีคุ้นเคยดีอาจจะเคยเป็นลูกค้าของจันสีด้วยซ้ำใช่หรือเปล่า ป้นบอกนี่ว่าจันสีเป็นผู้หญิงขายตัว มันเคยไปเป็นลูกค้ามาแล้ว คนนั้นน่ะชอบเรียกตัวเองว่าบอส แต่สาวิตรี ไม่มีใครเรียกสาวิตรีว่าบอสเขาเรียกว่าแม่น้อง แล้วไอ้เรื่องโปรเจกต์น่ะ สาวิตรีมองการไปอย่างนั้นจริงๆแต่เขาก็พูดตั้งแต่ต้นว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าความเป็นไปได้มันมีไหม คุ้มกันไหม พอดูว่าถ้าต้องถมที่แล้วเอาเงินไปลงเยอะจนเกินไปในการถมที่ สาวิตรีก็ไม่เอาเพราะว่า กลัวจะไปไม่ไหวกลัวเงินจะไปจมตรงนั้นหมดข้างหน้ายังมีเงินต้องใช้ ยังลูกยังต้องเรียนถ้าเงินไปจมตรงนั้นหมดแล้วจะทำอย่างไร ไม่ว่าใครจะมาเสนอถมท่งถมที่ให้สาวิตรีก็ไม่เอา จริงๆถ้าไม่เกิดเรื่องในเช้าวันที่15สาวิตรีอาจจะรับข้อเสนอจากรอนก็ได้ค่ะ แต่พอเห็นแล้วว่า รอนกับเสือมีปัญหาอะไรกัน สาวิตรีก็เลยไม่อยากที่จะเข้าไปวุ่นวายอย่างที่สาวิตรีได้แชทบอกกับรอนว่าพี่ เรื่องอะไรเรื่องของพี่กับนี่อย่าเอาเข้ามาตรงนี้ยังนับถือทั้งสองคนแต่ว่าไม่อยากจะเข้าไปยุ่งไม่อยากจะไปรับรู้ สาวิตรีก็เลยไม่เอาเพราะคิดว่าถ้าต้องไปใช้จมูกคนอื่นหายใจ ทั้งดุนมันจะกลายเป็นนี่ขนาดแค่สร้างคอกแพะให้เฉยๆ ไม่กี่หมื่นยังทวงเช้ายังพูดถึงบุญคุณเช้าเย็นและคนที่พูดถึงบุญคุณก็ไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของเงินด้วย แต่กลายเป็นคนที่มีปีกทอง ที่มานั่งทวงเพราะฉะนั้นในสิ่งที่จันสีพูดให้เราวิเคราะห์กันเอาเองนะคะว่าน่าเชื่อไหม ตัวเองหลอกแดกเงินแขกมีผัวคารูอยู่ กล้าทำกล้าโกงกล้าหลอกอย่างไม่ละอายโดยมีครอบครัวสนับสนุน ดิฉันพูดได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะจันสีพูดเองว่าแม่จันสีรับรู้คนเป็นแม่ที่ดีถ้ารู้ว่าลูกมีผัวอยู่แล้วแต่ไปคุยกับผู้ชายอื่นเพื่อหลอกเอาเงินแม่ที่ดีเขาจะไม่ปล่อยให้ทำค่ะ ถ้าปล่อยให้ทำก็คือสมรู้ร่วมคิดด้วยจริงไหมคะ
เพราะอะไรคะ เพราะว่าคนอื่นเขาเป็นบอสกันหมดแล้ว บอสร้อยเอ็ด เอ้า บอสจำปาดง บอสไหนอ่ะ เอ้า บอสนาที เขาเป็นบอสกันหมดแล้วแล้วเราเป็นบอสอยู่ ก็เลย พา FC ไปดูที่ทางเผื่อ FC จะร่วมทำธุรกิจด้วยกันเผอิญนะคะ พระเจ้าดลใจรู้จักพระเจ้าดลใจปะพระเจ้าดลใจ เปิดตาแม่ FC ลอกตาแม่ FC ออกจะเอ <laughs> stop ก่อน แม่ FC ก็เลย stop ค่ะ
จริงๆคนที่บอก stop คือสาวิตรีค่ะไม่ใช่รอน รอนกับเสืออยากจะทำเต็มที่เพราะอยากจะ control ชีวิตสาวิตรีแต่สาวิตรีบอก stop ดูแล้วไม่คุ้มค่ากัน ถ้าสาวิตรีอยากทำจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะเสือกับรอนนะคะ ที่มีเงินมีทอง ยังมีหลายคนเสนอค่ะแต่สาวิตรีไม่ทำ เพราะคิดว่า สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้ถ้าฉีกไปทำอีกอย่างหนึ่งมันจะเยอะเกินไป สาวิตรีเริ่มมองเห็นว่า ถ้าผ้าหรือการขายออนไลน์แบบนี้มันไปไม่ไหว สักวันหนึ่งมันก็ต้องซบเซาลงไปเป็นวัฏจักร ก็ยังมีเรื่องการเกษตรอยู่ แล้วที่สำคัญก็คือบ้านที่สร้างตรงนั้นสามารถจะทำเป็นร้านค้าอะไรที่มันอยู่ยั้งยืนยงได้ สามารถจะทำธุรกิจอะไรตรงนั้นได้อีก ขายเครื่องเข้าการเกษตรหรืออะไรยังไงสาวิตรี มีสิทธิ์ที่จะทำตรงนั้นได้เอาตรงนั้นชัวร์ๆดีกว่า บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อขายที่ตรงนั้นเป็นของตัวเอง ทำห้องแถวข้างหน้าว่าเป็นที่จะขายของจะเป็นร้านขายของชำหรืออะไรก็ตามทีที่มันถมอยู่แล้วด้วยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย สาวิตรีเป็นคนบอกสต็อปค่ะไม่ใช่แม่ FC
พอแม่ FC stop แม่ FC บอกว่าเงิน 10,000ฉันยังไม่ได้คืนเลยอ่ะเงิน 10,000เนี่ยบอสป่าช้าก็เลยต้องซื้อที่เยอะหน่อยค่ะขนาดแม่ FC บอกเงิน 10,000ที่เดียนให้ไปเนี่ยพอไม่ถูกวัตถุประสงค์แทนที่จะเอาเงินนั้นมาคืนเดียนมันยังบอกว่าเรื่องอะไรเงินเข้ามาเข้าอ้อยเข้าปากช้างแล้วฉันไม่ให้ฉันไม่คืน แล้วนี่จะไปร่วมหุ้นกับไผสู ล่า
แม่ FC คนไหนคะเงิน10,000แจ้งออกไปตรงๆสิคะ จันสีมีหลักฐานไหมแม่ FC ตัวไหนพูดอย่างนี้ว่าให้เงินไป10,000เอาไปทำผิดวัตถุประสงค์ฉันไม่ให้ และสาวิตรีบอกว่าไม่ให้ไม่คืนแม่ FC คนไหนเอาหลักฐานออกมาค่ะ เอามาชัดๆเอาหลักฐานออกมา เอาให้ชัดเจนค่ะ ไม่ใช่มาพูดลอยๆการพูดลอยๆอย่างจันสีพูดไปเรื่อยในใครก็พูดได้ พอจันสีมาพูดเรื่องที่สาวิตรีทำให้สาวิตรีเสียหายทุกคนบอกต้องเชื่อสิ่งที่จันสีพูดมาเป็นความจริงแต่พอจันสีเล่าถึงเรื่องความระยำตำบอนของตัวเองหลอกผู้ชายหลอกผัวคบชู้สู่ชายอะไรไงทุกคนบอกเป็นแค่ประสบการณ์เล่าสนุกสนุกอย่าไปเชื่ออะไรมากเรื่องนั้นเชื่อไม่ได้ตกลงจะให้เชื่อจันสีหรือไม่เชื่อจันสีดีล่ะคะ
สุด วันนี้ยายเท่าฝรั่งเศสบอกว่าไงเท่าฝรั่งเศส คือตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ยินดีด้วยค่ะที่ว่าลูกของดิฉันนะคะจะทำธุรกิจนะคะ คือเราจะขายครีมเนี่ยนะคะขายสบู่ขายครีมเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูหนังหน้าเราสองคนเลยนะเราจะร่วมหุ้นกันนะคะ คือแม่กับลูกเนี่ยนะคะจะร่วมหุ้นกันค่ะจะผลิตสบู่ดีไหมคะสบู่เราจะผลิตสบู่อะไรนะคะอะไรนะคะเอาอะไรหอยหอมนะคะที่ว่าก้อนละ15 บาทใน Lazada แล้วก็อีหน้ากากเอาไปขายก้อนละ150นะคะท่านผู้ชมคะสั่งใน Lazada 150นะคะแล้วเอาไปขายสั่งใน Lazada 15เอาไปขายให้ FC 150นะคะสงสัยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่า นางกล้วยตากเนี่ยเห็นใครมีธุรกิจอะไรไม่ได้นางอยากมีไอ้สบู่พวกเนี้ยนางเคยอยากทำมาก่อนแล้วตั้งแต่สมัยที่101เคยไปเตรียมออเดอร์มาแล้วตอนนี้อยากทำอยากทำอยากทำค่อยสิอยากทำอุ้ยสิก้อนแค่นี้นี่ก้อนเท่าเหรียญบาทนี่เท่าเหรียญบาทสมัย10 บาทนี่ อุ้ยต้นทุนนี่10 บาทก็ไม่ถึงนี่แล้วเอาไปไหนแล้วเอาไปขายใน Lazada ตั้ง150แล้วถ้าเรามี FC ของเราที่อยู่ในคอกของเราเนี่ยเขาซื้อกันทุกคนทุกคนที่กำไรบานเลยอะแต่พรีเซนเตอร์หนังหน้าไม่ได้ดูเลยนะคะพรีเซนเตอร์หนังหน้า ต้องใช้แอปเวลาไลฟ์ก็ใช้แอปกันไปค่ะหนังหน้าพรีเซนเตอร์ต้องฉีดโบท็อกซ์จืดหนึ่งจืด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 นะคะ
ค่ะตรงนี้ดิฉันประกาศได้เลยว่าจันสีตอแหลมากค่ะ ถ้าใครที่ดูไลฟ์ดิฉันอยู่แล้วที่ สาวิตรีมาเม้นว่าหนูก็คิดอยู่เหมือนกันแม่ดิฉันพูดถึง การทำกลุ่มแม่บ้านทำผลิตภัณฑ์ หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล การทำ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสินค้าที่ปิกของบ้านกกอก ดิฉันได้พูดถึงว่าบ้านกกอกได้ชื่อว่ากกอกเพราะแต่ก่อนเนี่ยมันมี ต้นมะกอกมันเป็นกอมะกอก แล้วเลยเป็นตำนานที่นั่นบ้านนั้นเลยชื่อว่าบ้านกกอก ทีนี้ดิฉันบอกว่าไอ้น้ำพริก แจ่วบองหรือน้ำพริกอะไรก็ตามทีมันมีน้ำพริกที่ใส่มะกอกสามารถที่จะ ปรุงสูตรเอาน้ำพริกทำน้ำพริกปลาร้าแล้วใส่มะกอกแล้วอะไรอย่างนี้ได้ ให้เป็นสูตรเฉพาะของกกอกแล้วก็ใส่ บรรจุภัณฑ์ขายจะใส่ ไปถุงซีลหรือจะใส่เป็นกระปุกเป็นอะไรอย่างนี้ กกอกมียูทูบเบอร์ หลายคนทุกคนมีศักยภาพในการขายออนไลน์จะไปลงขายในตลาดก็ได้ตลาดนัดแถวนั้นก็มีเอาไปลงขายตลาดนัดก็ได้ทำตามออเดอร์ก็ได้ทำส่งให้ใคร ที่อยากจะเอาไปขายก็ได้ทำเป็นลักษณะของกลุ่มแม่บ้านใช้ผลิตภัณฑ์ของกกอกกกอกมีดินอุดมปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกข่าปลูกอะไรทุกอย่างที่จะเอามาทำน้ำพริกเอง ทุกอย่าง ให้เป็นครบวงจรของตรงนั้นอาจจะทำจากไม่ค่อยมากร่วมกันเป็นกลุ่มแม่บ้าน หมดงานนาหมดงานอะไรแล้วมานั่งทำอะไรอย่างนี้ด้วยการทำขายอาจจะต้องลงมือเรื่องเครื่องจักรในการบรรจุผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้หน่อย อันนี้ก็บอกว่าที่ฉันเคยคิดอย่างนี้มานาน แล้วก็บอกมาตั้งแต่สมัยไอ้ไหลเหมือนกันว่าน่าจะ เป็นตัวตั้งตัวตีในการทำพวกนี้อาศัยที่ตอนนี้กกอกมีชื่อเสียงแล้วใครๆก็รู้จักน้ำพริกกกอกมันน่าจะขายได้ เพียงแต่ปรุงสูตรให้มันเป็นอะไรที่เฉพาะของกกอกออกมา แล้วก็ให้พวกผู้หญิงมาช่วยกันทำพวกผู้ชายก็อาจจะช่วยบรรจุในยามอะไรอย่างนี้ ดิฉันถ้าสมมุติว่าจะมีการทำอย่างนี้จริงๆจังๆดิฉันอยากร่วมลงทุนด้วยร่วมช่วยด้วยในลักษณะที่ถ้าจะต้องซื้อเครื่องจักรราคาสูงสักหน่อยเครื่องจักรเล็กๆกันนะคะในการบรรจุภัณฑ์เล็กๆบรรจุด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยเครื่องที่จะซีลแล้วก็เครื่อง ที่จะทำให้มันเก็บน้ำพริกอะไรพวกนี้ได้ดิฉันอยากลงทุนด้วยแล้วสาวิตรีก็ตอบว่าสาวิตรีคิดอยู่เหมือนกันดิฉันเคยคิดมานานแล้วว่า ถ้าคนกกอก สมัครสมานสามัคคีกันอาศัยฉกฉวยความโด่งดังตรงเนี้ย แล้วก็มาทำอะไรให้เป็น อาชีพทุกคน ทุกคนได้หมดทุกคนเป็นเจ้าของบริษัทนี้ เพราะมันเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของหมู่บ้าน ดิฉันพูดอย่างนี้แต่ดิฉันไม่รู้ว่าจันสีไปเอามาจากไหน ว่าเราจะทำครีมขายอย่างงู้นนี้จะทำสบู่จะทำครีมขายไม่ดูหนังหน้าดิฉันพูดขึ้นมาว่า หน้าอย่างเราคงทำครีมขายกันไม่ได้หรอกเพราะหนังหน้าอย่างเนี้ยพวกเราในหนังหน้าเหี่ยขนาดเนี้ยขายครีมคงไม่คือดิฉันเคยแล้วดิฉันก็พูดว่าตอนที่ไอ้พวยทำแจ่วบองให้ดิฉันเนี่ยดิฉันก็เชื่อเพราะเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นกิจการดิฉันก็เห็นดีด้วยว่ามันเป็นของอะไรที่ชาวบ้านกินกันสามารถซื้อฝากเป็นของขวัญของฝากอะไรอย่างนี้ได้นะคะซื้อไปใส่บาตรซื้อไปอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ในการจะทำมากกว่าครีมไอ้พวยกับอีเถิดทำครีมขึ้นมาโดยที่ตัวเองไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้รู้สรรพคุณไม่ได้มีความรู้แต่ถ้าเขาทำในสิ่งที่เขารู้จักอยู่แล้วน้ำพริกรสดีมันจะต้องเป็นอย่างไรใช้ผลิตภัณฑ์สดอะไรอะไรที่เขาคุ้นเคยแบบชาวบ้านมันน่าจะดีกว่าดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าเราหน้าเหี่ยแต่เราจะขายครีมดิฉันไม่รู้ว่าจันสีไปเอามาจากไหน แต่อยากจะให้ดูนะคะว่าวิธีการทำงานของจันสีมันก็ไม่ต่างกับไอ้พวกหลายๆกลุ่ม ที่เข้ามาทำดีที่บ้านดิฉันแล้วก็เอาไปพูดจาบิดเบือนหลายๆอย่าง ตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันอยากให้เห็นว่านี่คือจันสีโกหก ใครที่เข้ามาในไลฟ์ดิฉันคงจำได้ว่าดิฉันพูดถึงการทำน้ำพริกกกอกน้ำพริกที่มีส่วนผสมที่เป็น ตัวของตัวเองของชาวบ้านหมู่บ้านกกอกตรงนี้ดิฉันพูดจริงค่ะดิฉันไม่เคยพูดว่าจะลงทุนทำครีมกับสาวิตรี ดิฉันพูดถึงการทำอะไรที่มันเป็นอุตสาหกรรมของหมู่บ้านเล็กๆทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของ ทุกคนมีส่วนร่วมหุ้นร่วมลงทุนแล้วก็แบ่งผลกำไรกัน ทำเป็นลักษณะสหกรณ์อะไรยังไงก็ได้ ถ้าจะทำกันจริงๆถ้าดิฉัน สามารถจะช่วยเหลือ อะไรตั้งต้นให้ได้ดิฉันอยากช่วยเพราะดิฉันว่ามันจะทำให้ชาวบ้านกกอกมีรายได้มากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง โดยที่กกอกเองเนี่ยสามารถจะขายออนไลน์ได้ เพราะมียูทูบเบอร์หลายช่องอยู่แล้ว ช่วยกันทำช่วยกันขาย คนมีฝีมือทำอาหารอร่อยอย่างป้าถอนแม่ดอนช่วยกันทำ และก็ช่วยกันโปรโมท มันน่าจะทำได้ดิฉันพูดถึงเรื่องนี้ค่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องครีมไม่รู้ว่าจันสีไปเอาจากไหนมาตอแหลนะคะ